ในคลิปนี้เราก็จะมาถักแขนเสื้อกันต่อนะคะ ตอนนี้เราถักมาจนถึงแถวสุดท้ายแล้วนะคะ เมื่อเราถักมาจนถึงตรงนี้นะคะ เราก็จะข้ามไป2หลักนะคะ ข้ามไป2หลักแล้วก็ไปถัก X นะคะ ลงไปในหลักที่3ค่ะ ก็เหลือไว้2หลักนะคะ จากนั้นก็ให้เราค่ะ ถัก X นะคะ ลงไปในหลักที่3ในหลักที่3ก็จะเป็น จุดเริ่มต้นนะคะ ของแถวเดียวกัน ถัก X ลงไป ตรงนี้นะคะ เมื่อได้แล้วค่ะ ก็ให้ ขึ้นโซ่4โซ่ไว้ก่อนนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ค่ะ มาดูว่าเป็นยังไงค่ะ อันนี้คือ แขนนะคะ ที่เราถัก แบบพลิกกลับไปกลับมานะคะ ก็ตั้งแต่แถวที่4จนมาถึงแถวนี้นะคะ วิธีการถักก็จะถักเหมือนกันค่ะ ถักพลิกกลับไปกลับมาทีละแถวทีละแถวนะคะ จนมันวนมาถึงจุดใต้รักแร้นะคะ ก็คือจุดตรงนี้ เมื่อเราถักตรงนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะไปถักเพิ่มนะคะ ความยาวของแขนนะคะ ก็แล้วแต่เราชอบเลยค่ะ เราจะถักเพิ่มอีกกี่แถวก็ได้นะคะ เมื่อกี้เราขึ้นโซ่4ไว้นะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้วก็ให้พลิกงานกลับค่ะ เราจะไม่ถักวนนะคะ เราจะถักแบบพลิกกลับไปกลับมา เมื่อถักเสร็จ1แถวค่ะ ก็ให้ขึ้นโซ่4แล้วก็พลิกงานกลับนะคะ ถัก F ค่ะ เมื่อพลิกงานกลับแล้วก็ให้ถัก F นะคะ ลงไปในแต่ละหลักนะคะ ก็ให้เริ่มจากตรงนี้นะคะ ขานี้ ขานี้ค่ะ ตรงนี้เป็นหลักแรกนะคะ ถัก F ลงไปค่ะ เมื่อได้แล้วนะคะ ก็ขึ้นโซ่1ค่ะ โซ่1แล้วก็ถัก F นะคะ ก็ให้ทำแบบนี้นะคะ คือโซ่1 F โซ่1 F ไปเรื่อยๆค่ะ ถักวนนะคะ ถักวนจนมันกลับมายังจุดเริ่มต้นค่ะ มันก็จะเป็นตารางแบบนี้ โซ่ 1F โซ่ 1F ไปเรื่อยๆนะคะ ถักจนมันวนกลับมานะคะ วนกลับมายังจุดเริ่มต้นค่ะ ก็ถักลงไปทีละหลักทีละหลักเลยค่ะ วนกลับมายังจุดเริ่มต้นตรงนี้นะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็ถักวนกลับมาแล้วนะคะ ต่อไปเราจะถักลงไปในหลักสุดท้ายนะคะ หลักสุดท้ายก็คือ หลักนี้นะคะ หลักนี้ค่ะ ให้ถัก F ลงไปในหลักนี้ เมื่อได้แล้วนะคะ ก็ให้ขึ้นโซ่1โซ่ค่ะ เดี๋ยวเราจะถักเชื่อมต่อกันนะคะ ถักเชื่อมแถว นับมานะคะ นับมาโซ่ที่2ค่ะ ให้ถักเชื่อมต่อในโซ่ที่2นะคะ ถัก C ค่ะ หรือว่าถ้านับขึ้นไปก็เป็นโซ่ที่3นะคะ ดึงไหมลอดผ่านเลยค่ะ เมื่อได้แล้วนะคะ ก็ให้ขึ้นโซ่4โซ่ค่ะ ขึ้นแถวใหม่นะคะ ก็ให้พลิกกลับค่ะ เมื่อเราถักวนกลับมายังจุดเริ่มต้นนะคะ ก็ให้ถักเชื่อมต่อ เมื่อถักเชื่อมต่อเสร็จแล้วให้ขึ้นโซ่4แล้วก็พลิกงานกลับนะคะ เราจะไม่ถักวนไปเรื่อยๆนะคะ แต่ละแถวเราจะถักแบบพลิกกลับไปกลับมาค่ะ ให้เราถักแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ เราจะถักเพิ่มอีกกี่แถวก็ได้ค่ะ เอาตามที่เราชอบเลยนะคะ อยากให้แขนมันมีความยาวประมาณไหนแค่ไหนค่ะ ในแถวนี้ก็ถักเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็ถักวนไปเรื่อยๆจนมันวนกลับมานะคะยังจุดเริ่มต้นค่ะ ถักวนรอบแขนนะคะ โซ่ 1F โซ่ 1F ไปเรื่อยๆค่ะ จนวนกลับมานะคะยังจุดเริ่มต้น สำหรับความยาวของแขนนะคะก็เอาตามที่เราชอบได้เลยค่ะ จะถักกี่แถวก็ได้นะคะถักเพิ่มจากตรงนี้ไปนะคะ สำหรับในคลิปนี้นะคะ จะถักทั้งหมด5แถวค่ะ ตอนนี้เราถักเพิ่มมานะคะทั้งหมดได้4แถวค่ะ ให้ขึ้นโซ่1แล้วก็ถักเชื่อมต่อนะคะ ถักเชื่อมต่อไว้ก่อน ขึ้นโซ่1ไว้ก่อนนะคะ เราถักเพิ่มมาจากตั้งแต่ใต้วงแขนนะคะเพิ่มมา4แถว ตรงนี้ก็แล้วแต่เราเลยนะคะ ถ้าเราอยากได้แขนที่ยาวกว่านี้เราก็สามารถที่จะ ถักเพิ่มนะคะถักเพิ่มไปเรื่อยๆได้ ตัวที่ถักในคลิปก็จะเพิ่มมา4แถวนะคะ แต่จริงๆแล้วแขนคือเราจะถักเพิ่ม5แถวนะคะ ในแถวที่5ค่ะ เราจะถัก F อย่างเดียวนะคะเราจะไม่มีการถักโซ่ ถ้าใครที่อยากให้แขนยาวกว่านี้นะคะ ก็ถักจำนวนแถวนะคะได้ตามที่ต้องการเลย ส่วนในแถวสุดท้ายนะคะ ขึ้นโซ่3นะคะ รวมกับเมื่อกี้ที่เราขึ้นไว้โซ่1ขึ้นเพิ่มอีก2ก็เป็นโซ่3นะคะ เมื่อได้แล้วก็พลิกกลับค่ะ จากนั้นค่ะก็ให้เราถัก F นะคะลงไปในแต่ละขาค่ะ เมื่อเราได้ความยาวของแขนนะคะ หรือว่าจำนวนแถวตามที่ต้องการแล้วค่ะ ในแถวสุดท้ายนะคะ ก็ให้เราถัก F นะคะลงไปในแต่ละหลักค่ะ โดยไม่ต้องถักโซ่นะคะ ก็ให้ถัก F นะคะลงไปในแต่ละหลัก ทั้งหมดนะคะจำนวน8หลักนะคะ ให้นับรวมนะคะ นับรวมกับ โซ่ด้วยนะคะ โซ่3โซ่ที่เราขึ้นไว้ก่อน ตรงที่โซ่เราก็จะนับเป็น1หลักนะคะ ตอนนี้ก็ได้5หลักแล้ว หลักที่6 หลักที่7และหลักที่8ค่ะ เมื่อถักครบ8หลักนะคะ เมื่อได้ทั้งหมด8หลักคือ F นะคะ ทั้งหมด 8F ต่อไปค่ะ F ที่9กับ F ที่10นะคะ เราจะถักรวบค่ะ ถัก F แล้วก็ปลดหัวเข็ม2ครั้งนะคะ ยังไม่ต้องดึงไหมผ่านหมด ก็จะเหลือ2ห่วง แล้วก็ไปถักในหลักถัดไปค่ะ ก็จะเหลือห่วงนะคะ ทั้งหมด3ห่วงแบบนี้ ให้เราดึงไหมนะคะ ลอดผ่านทั้ง3ห่วงค่ะ ต่อไปก็ถัก F นะคะ ทั้งหมด 8F ค่ะ ให้เราถักแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ถักไปจนมัน วนกลับไปยังจุดเริ่มต้นนะคะ ก็คือถัก 8F นะคะ ส่วน F ที่9กับ10ก็ให้ถักรวบค่ะ F ที่8นะคะ ตอนนี้ถักครบ 8F แล้ว ต่อไปค่ะ ใน F ที่9กับ F ที่10นะคะ ก็ให้เราถักรวบ ถัก F นะคะ ปลดหัวเข็ม2ครั้ง เหลือ2ห่วง แล้วก็ไปถักอีก1 F ค่ะ ปลดหัวเข็ม2ครั้งนะคะ เหลือ3ห่วง ดึงไหมผ่านค่ะ เมื่อได้แล้วนะคะ ก็ถักเหมือนเดิมเลยค่ะ ถัก F ไปเรื่อยๆทั้งหมด 8F F ที่9กับ F ที่10ก็ถักรวบนะคะ ถักจนมันวนกลับไปยังจุดเริ่มต้นค่ะ การถักแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้วงแขน ของแขนเสื้อนะคะ ก็จะแคบลง ตอนนี้เราถักวนกลับมาแล้วนะคะ กลับมายังจุดเริ่มต้นค่ะ เดี๋ยวเราจะถักเชื่อมต่อนะคะ โดยจะถักลงไปนะคะ ถัก C ลงไปในโซ่ที่3ค่ะ โซ่ที่3นะคะ ให้ถัก C เชื่อมต่อแถวค่ะ เมื่อได้แล้วนะคะ ขึ้นโซ่หนึ่ง แล้วก็พลิกกลับนะคะ ต่อไปเราจะถัก X นะคะ ถัก X วนรอบ ถักเหมือนกับด้านนี้นะคะ จะถักเก็บปลายแขนค่ะ X เราก็จะถักเพิ่มทั้งหมด 7 แถวนะคะ ในการถัก X นะคะ มันจะต้องหันด้านนอกนะคะ ด้านนอกหรือว่าด้านดีของตัวเสื้อนะคะ หันออกด้านนอกค่ะ ให้ด้านที่มีเม็ดข้าวโพดนะคะ อันนี้เป็นด้านในนะคะ นี่จะเป็นด้านใน อันนี้จะเป็นด้านนอกนะคะ ในการถัก X เราจะไม่ถักพลิกกลับไปกลับมานะคะ แต่ว่าเราจะถักวนรอบ เพราะฉะนั้นในการถักก็ให้หันด้านดีนะคะ หรือว่าหันด้านนอกของตัวเสื้อออกนะคะ เมื่อกี้เราขึ้นโซ่หนึ่งไว้แล้วนะคะ เมื่อขึ้นโซ่หนึ่งเสร็จแล้วก็ให้เราถัก X ค่ะ ถัก X นะคะ ลงไป ในหลักเดิมนะคะ ก็คือหลักที่เราถักเชื่อมต่อ มันก็จะคล้ายๆกับแถวเมื่อกี้นะคะ แถวที่เราถัก F F แถวสุดท้ายอะค่ะ ต่อไปก็ถัก X นะคะ ลงไปในแต่ละหลัก ทั้งหมดจำนวน 8x นะคะ 5x แล้วนะคะ 6x 7x 8x ค่ะ เมื่อครบ 8x แล้วนะคะ ต่อไปใน x ที่ 9 กับ 10 นะคะ เราจะถักรวม หรือว่าถัก A นะคะ ถักรวมกันก็คือการถัก A ต่อไปก็ถักเหมือนเดิมค่ะ ถัก x ทั้งหมด 8x เมื่อถักครบ 8x แล้วนะคะ ใน x ที่ 9 กับ x ที่ 10 ก็ถักรวมกันค่ะ มันก็จะเหมือนกับแถวเมื่อกี้นะคะ เมื่อกี้เราก็ถักเป็น F นะคะ ถัก 8F แล้วก็ F ที่ 9 กับ 10 ก็รวมกันนะคะ แถวนี้ก็เหมือนกันค่ะ เมื่อถักครบ 8x แล้วนะคะ x ที่ 9 กับ x ที่ 10 ก็ให้ถักรวมกันนะคะ ให้ถักแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ถักจนมันวนกลับไปยังจุดเริ่มต้นของแถวนี้ค่ะ วนกลับมาตรงนี้นะคะ จุดเริ่มต้นค่ะ ตอนนี้ถักวนกลับมาจนถึงจุดเริ่มต้นแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะถักเชื่อมต่อแถวค่ะ ให้ถัก C นะคะ ถัก C ลงไปในหลักแรกค่ะ ก็คือหลักที่เราขึ้นโซ่1นะคะ ขึ้นโซ่1ที่เราเริ่มต้นค่ะ เมื่อถัก C แล้วนะคะ ก็ให้ขึ้นโซ่1ค่ะ ในการถัก X รอบวงแขนนะคะ เราจะไม่พลิกกลับไปกลับมาแล้วนะคะ ก็ให้ถักวนไปเลย ต่อไปก็ให้ถัก X นะคะ ถัก X ลงไปในแต่ละหลักค่ะ ต่อไปก็จะไม่มีการถักลดจำนวนหลักแล้วนะคะ ก็ถัก X นะคะ ลงไปในแต่ละหลัก ถักจนมันวนกลับไปยังจุดเริ่มต้นนะคะ จากนั้นเราก็ขึ้นแถวใหม่แล้วก็ถัก X วนรอบอีกค่ะ ตั้งแต่แถวที่2นะคะ ไปจนถึงแถวที่7ค่ะ เราจะไม่มีการถักลดจำนวนหลักแล้ว ก็คือเราจะถัก X อย่างเดียวนะคะ ถัก X วนรอบค่ะ วนรอบวงแขน จนมันกลับมายังจุดเริ่มต้น ตั้งแต่แถวที่2ไปจนถึงแถวที่7นะคะ ถักเหมือนกันค่ะตอนนี้เราถักครบ7แถวแล้วนะคะ ในแถวสุดท้ายก็ให้ถัก C ค่ะ เชื่อมต่อแถว ดึงไหมลอดผ่าน เหลือปลายไหมไว้สำหรับเก็บด้วยนะคะ เมื่อเสร็จแล้วก็ตัดปลายไหมได้เลยค่ะตอนนี้เราถักแขนเสร็จทั้งสองข้างแล้วนะคะ ลักษณะของแขนก็จะพองๆแบบนี้นะคะ ตรงปลายแขนก็เป็น X นะคะ ถัก X ทั้งหมด7แถว ทั้งสองข้างก็ถักเหมือนกันนะคะ วิธีการถักแขนถักเหมือนกันทั้งสองข้างเลยค่ะ ชายเสื้อนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ เราจะมาถักชายเสื้อกัน สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาถักชายเสื้อกันค่ะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ